วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป Dandy World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มวงล้อแล้วก็มาดูตัวละครกันว่าวันนี้เราจะได้เล่นเป็นตัวอะไร ไปดู อ่า มาเลยครับ โฆษณาทำอ่ะ อ่า ประมาณนี้ฮะพวกเราจะสุ่มวงล้อในเวลา สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เอ่อ เอ่อ ก็ได้นะ เล่นก็เล่น เพราะทำเพื่อน้องๆทุกคน มาเลยข้าเลือกเจ้า ไป ไม่อยากใช้เลย ใช้เป็น หมวกอันนี้ แล้วก็ใช้เป็น อาทิปโป้มันวิ่งช้า ใช้เป็นอะไรดี สายทำเครื่องดีกว่า ปัจเจ อ่า วันนี้ผมจะเข้ากลุ่มมั่วๆ มั่วๆ เข้ามั่วๆ เล่นคนเดียวเลยแล้วกัน ถ้าไม่มีใครเล่นด้วย ไม่เป็นไรเล่นคนเดียวก็ได้ มาดูกันว่าผมถึงชั้นไหน เย่มีผีมาด้วย ไม่มีเลย เฮ้ย เล่นมันคลิปแรกมาปุ๊บ เออ คลิปสองแล้วว่ะ คลิป คลิปแรกมันกลายเป็นโกโจแล้วคลิปแรกไอ้ฟินอะ ไอ้ฟิน ไอ้ฟินมันกลายเป็นโกโจไปเรียบร้อย ไอ้ฟินอะมัน ไอ้ฟินมันกลายเป็นโกโจแล้วคลิปแรกที่ผมถ่าย Dandy World อะ ครั้งนี้หนักกว่าเดิมอีกเนี่ยไม่ใช่ตัวเนี้ย แต่ครั้งนี้เป็นตัวเนี้ย โคตรสุดยอดอะ มีทุกตัวไม่เอาตัวไหนเอาตัวนี้ให้ ไอชิปโป ปะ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  ไม่เอาไม่เอา ต้องเอาให้รอดนะทิปโป้ ขอแค่ชั้นสามพอ ถ้าไปได้นะว่าสุดยอดแล้ว นั่นไงเพื่อนมึง เห็นไหมเพื่อนมึงอ่ะ น่ะมัน มันพอดีมันไปเดินตบจาก Daddy World มันอ่ะ Daddy เออใช่พี่ Daddy มันไปตบมันอ่ะ มันร้องอูเวอูเว ไปทำเครื่องตรงกลางก่อนดีกว่า คือวิ่งช้ามาก เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นตัวนี้ โชคดีนะใส่นี้มา เมื่อกี้มันอันนี้ไม่ใช่เหรอ ใช้ได้ ไอ้เจ้ากุ้งตัวนี้ ผมว่าเซตเนี้ยใช้ได้เลย ถ้าถ้าตัวทำเครื่องนะ เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเสร็จ มันก็เร็วนะไม่ได้แย่ โอ้ตัวเนี้ยถ้า มันมันก็เล่นดีเหมือนกันนะใส่เซตเนี้ยเล่นดีมาก ก็ไม่ได้แย่ แต่เดินช้าไปหน่อย ฮะ อะไรนะไอ้เพื่อนไอ้เจ้ากุ้งทอดกับ โรเจอร์นั่นหรือไอ้กุ้งทอดกับไอ้ขาขาดนี่วะ ถ้าน้องๆอยากให้เอ่ออะไรวะ อ๋อ มีตัวไหนอยากให้เลือกมั่งเดี๋ยวให้ซื้อก็ได้ พี่ซื้อพี่พี่หรือน้องก็ไม่รู้ จะซื้อมาให้ แล้วก็มาเล่น แต่ตัวนี้ก็นับว่าดีอยู่ถ้าใส่เซตนี้ ไม่แย่ไม่แย่ แต่ถ้าต้องเป็นสายแอบ ดูหน้าก่อนแล้วค่อยแอบ อืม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 เสียไปสองพันเพราะตัวนี้ ชิบหายแล้วกูวิ่งหนี นั่นไงเพื่อนกูมาแล้วกุ้ง lobster ไอ้ lobster เพื่อนญาติจะไปตีข่อยทำไมข่อยทำอะไรยังไม่ผิดเลย มันไม่มาตามเครื่องเหรอ เดินมันเหรอ ไปทำเครื่อง เชื่อสองมันก็ตายแล้ว โชคดีเนี่ยเกิดมาปุ๊บไม่ใช่เจอเลยไม่ได้เจอสองตัวเจอตัวเดียว ส่วนอีกหนึ่งตัวเป็นตัวหลอก ทำไมมันเดินช้าจังเลยวะ อุ้ยเพื่อนมัน
ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะเนาะ
โอเทป เออ ฮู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  หนูมึงโดนกู ไอ้โรเจอร์
ไม่ใช่มันเป็นทำไม่เคือง
ไอ้โรเจอร์น่าเชื่อ ได้ยินชัดเจนเลยป๊อก คือ อืมในที่สุดก็ได้สีเหลืองแล้ว อืม ไม่ค่อยพูดมาก เพราะขี้เกียจพูดมันเหนื่อย แล้วก็ตัดต่อไม่เป็นด้วย
ชอบขึ้นเลย
ตัดต่อเป็นแต่ อย่ามา อย่ามาแม้แต่นิดเดียว อย่ามา มึงตาย ปล่อยกูไป กูยอมแล้ว กูเป็นกุ้งเพื่อนญาติมึงนะ กูเป็นเพื่อนมึงนะ
พูดอะไรของฉัน แม่จ๋าแล้วแกงขาสั้นหายไปไหนหมด
อยู่ตรงข้างหน้าไม่ได้อยู่ในกล่อง
อ๋ออยู่ในนี้
เออ เมื่อไหร่จะถึงวะ
ยี่
อืมหนาวใต้ใส่เกงขาสั้น
นี่ไงเจอมันละ
โอ้
เดินมาตั้งนานเพิ่งเจอเครื่องสุดท้าย ทุบเร็วทุบเร็วจะได้แตกเร็วๆ จะไม่ต้องทำ เชี่ยมันเกือบกดกดมันเกือบกดพลาดอะ
ลืมไป
มันก็ทำเครื่องเร็วนะ ไม่หนึ่งมันก็ได้แย่แล้วขนาดนั้น หนึ่งมันก็เร็วอยู่
ข้าว
วัดเดอ ไม่เห็นได้ไง
อะไรอ่ะ
ไอออกไม่ได้ชั้นสองพอแล้วมั้ง
<laughs> เอาตักข้าวหน่อยแล้ว
ตายแน่นอน
จริงๆก็อร่อยมากจริง
อืม เมื่อไหร่ เอาจริงไอ้วงล้อเป็ด เอ่อเจ็บไปไปค่อยๆไป ใจเย็นๆเข้าไว้
แกโตนะ
ใจเย็นๆเข้าไว้กุ้ง lobster ด่านแรกมึงปาไปแล้วเก้านาทีไม่เหมือนไอ้ฟีนมันเร็วอยู่
ต่อยไหม
ไอ้ฟีนตายที่ชั้นสามไอ้ตัวนี้มันตายชั้นสองเชื่อกูไหม
มาเอกเอง
มีใครเชื่อผมไหมมันตายชั้นสองไอ้ตัวเนี้ย
ร้องไห้แล้วนะ
ปาไปตั้งเก้านาทีอะ ไอ้ชั้น dandy นี่แยะ แล้วมันจะขายของกากทำไมกูไม่อยากซื้อเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะเอาข้าวให้ก่อน
วันนี้ไหนก็มาละเหมาร้านหน่อยครับ
กำลังเข้า
ไหนๆกูก็กาแล้ว
เอาไป
น้อยก็เร็วอยู่ มันไม่มีอะไรซื้อก็เลยเหมาร้านมึง เออตายชั้นสองแล้วมั้ง อันนี้เล่นแบบจริงจัง
คนของอีกอ่ะ
ไม่รู้
ของ
ด่านเดิม
ไม่ไม่มาแล้ว
ตัวอะไรมั่งวะ อู้ช็อกโกแลต นั่นในหนึ่ง ไม่เคยเจอตัวละครที่วิ่งช้าขนาดนี้มาก่อน
อืม ตัวนอน
อยากกินข้าว
อืม ไอ้ป๊อปปี้ ชื่อชื่อว่าทิชา ทิชา ไม่ป๊อปปี้ไม่อยากตาย อยากมีชีวิตอยู่กลายเป็นกุ้งทอดแล้ว มันกลายเป็นอะไรนะ ละต้ม ส้มตำปูปลาร้าอะไรนะไม่ใช่ปูปลาร้าเนี่ยว่ะส้มตำส้มตำกุ้งทอด ไม่นะทิปโป้สุดที่รักกูกลายเป็นส้มตำปูทอดแล้ว เออไม่ใช่ส้มตำกุ้งทอด พูดผิดด้วย ส้มตำกุ้งทอดไม่นะส้มตำกุ้งทอดสุดที่รักของข่อย <laughs> มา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 ซื้อตัวอะไรดี ลิเทนกูไม่เอาไม่เอาพิปเปิลเพมเปิล เพมเพิร์ด รอเจอไม่เอา มีตัวอะไร ไหนๆก็วันนี้ก็เล่นตัวนี้แล้วเราก็ต้องซื้อตัวนี้สิเอาไม่เอาดีกว่า เฮียเปลืองมันนี่ ทิปโป้ ส้มตำชายา สมชายา ส้มตำกุ้งทอดบ๊ายบาย